ใบ้คำทำท่านะครับอ่ามาออกมาเลยออกมาเลยพร้อมนะครับ พร้อมยังครับพร้อมหรือยัง อ่ะถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีจับเวลา
มีแฟนสองคนเขาเรียกว่า กิ๊ก ไม่ใช่
ชู
มีคำว่าชู้ครับ
ชี้
ไม่ใช่ มีแฟนสองคนนะ
ชู
อะไรอ่ะ
ชูโน่
ไม่ใช่ที่ที่วันเหมือนกัน
สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลาแล้ว
ไม่ได้นะครับคำตอบของเราคือเจ้าชู้ไก่แจ้นะครับเจ้าชู้ไก่แจ้นะครับเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบกับผู้ชายที่เวลาเจ้าชู้เนี่ยนะครับจะแสดงกิริยาการเหมือนกับไก่แจ้ตัวผู้ที่เวลามันเห็นตัวเมียนะครับจะก้าวเข้าไปหาตัวเมียพร้อมกับขยับปีกเล็กน้อยนี่เป็นกิริยาของการเกี้ยวพาราสีนั่นเองนะครับ